เราจะพามารีวิวบ้านพักอุทยานกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านพักที่อยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชน บ้านโพบาย แอล ศูนย์สี่ นะครับ หลังใหญ่มาก <coughs> คืนละ สองพัน บาท จอดรถได้อีกหนึ่งคัน จริงๆก็น่าจะได้ สองสามคันก็น่าจะได้นะครับ ข้างในข้างใน มีประตูทางเข้าทางนี้ แล้วก็ทางเข้าตรงห้องรับแขก มีระเบียง บ้านหลังนี้จะติดแม่น้ำจะติดละ จะติดห้วยนะครับ ห้วย มีห้องนั่งเล่น เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้มีห้องพักห้องนึงเอ้ยห้องนั่งเล่นนะครับ มีโซฟา สวยงามตัวหนึ่ง ประตูเปิดออกไปข้างนอกได้ เฮ้ย ว้าว มีประตูเปิดออกไปข้างนอกได้ มีทีวีให้ด้วยนะจ๊ะ มีพัดลม มี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำร้อน จิบกาแฟ ห้องน้ำสองห้อง แล้วก็ มีห้องนอน มีห้องนอนแบบนี้ สามเตียง สามเตียง ห้องนอนสามห้องนะครับ ชิวห้องนี้ก็ด้วย นี่ก็ด้วย
ว่า เที่ยวกันปะ โยโย่ อย่าเล่นโทรศัพท์อย่าเล่นโทรศัพท์ ขอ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 
อ่ะเขาลิงลิงลิงอยู่แถวนี้มันลิงว่ามันลิงหางยาวเนาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่ามันลิงสแมัลิงสแมัมัน
เอาขยะมาแล้ว เอาขยะไว้ในบ้านเด้อเดี๋ยวลิงมันสิไปคุยคือบ้าน ไป เรียบร้อย ของเรา ต่อไปนะว่าสวยกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวพ่อจะนำเที่ยวอีกนะลูก มันจะขึ้นเขาอย่างแพ้แล้วนะ ไปเดินไปเต้นมีหลังคาอยู่ ไปเดินไปอ้าวเดินออกแล้ว หืม หืม กระลาก็คือเราจะเคยมาแล้วแต่ต้องพามามาดู
แล้ว เฉพาะมันแม่นน่ะเป็นผลวางทางมา มาแต่ละมานี่เนาะ
กันแล้วกันแล้ว ไอวาจะนอนแล้วนะ
ให้ว่าเอ้ยแต่ฉันนอนอูเนี่ยนี่ก็อยากฉันมาเที่ยวเฮ็ดหยัง
จะได้กินข้าวสบายแท้
ไอวาจะนอนแล้วนะ เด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  ตึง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  ตึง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 
เหรอไอ้วา ไปไหนลูก ไปไหน
ไอวาไปไหนลูกไอวาจะไปเดินเล่นค่ะ ไอวาไปเดินเล่นค่ะ
ไปเล่นที่ไหนครับไปทางได้ไงนะลูก ฮะ
<laughs> ทำหน้ายังไงอะลูก ไม่สนุกเหรอ ไหม บังลมไว้นะ เราขับรถซิ่งไม่ได้ลูกเพราะว่า ทางมันเป็นตัวหนอน
ได้ไหม ได้ไหม
แล้วก็จะไปแล้วก็จะมาบ่ เดี๋ยวนะดูพี่ตัวหนึ่งดูพี่ตัวหนึ่ง
ออกหมดแล้วแม่ ง่วงนอนเว้ยคนง่วงนอนเว้ย คนเริ่มง่วงง่วงนอนแล้ว
ฮัลโหล
คนหล่อไปไหนครับ
มีชะนีมีชะนีอยู่ประมาณสามตัวมากินลูกว่านะครับ ชะนีมากินลูกว่าเห็นไหมอยู่ อยู่หลังคารถ เห็นไหมอยู่หลังคารถนะตังอ่ะ นี่ สตังไอวามาดูชะนีนะครับ นี่ไงชะนีมากินว่านี่ไง ชะนีมือขาว
เดี๋ยวทำไมตอนแรกก็เดินมาแถวนี้ทำไมไม่มี
โอ้อยู่บนยอดไม้เต็มเลยนะ วันที่สามของเขาใหญ่เราก็จะมา ที่ทำการ
นั่นน้องอยากเอ๊ะเอ๊ะ
อุทยานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราจะมาประทับตาในสมุด ของเรา ไหนเตรียมสมุดสิสตังค์โชว์หน่อยครับสมุด นี่วันนี้เราเจอพี่สตังค์ พี่สตังค์ก็มีสมุดเหมือนกันเล่มหนึ่ง พี่สตังค์มาหลายครั้งแล้วเป็นสิบแล้ว
สีเท่ากัน
ตรงนี้ก็จะมี มีช้างมีช้าง อีช้างหุ่นปั้นนะครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันยังมีสัตว์หลายชนิด
ไปไปประทับตาดีกว่า ได้แล้วหนึ่ง ถือไว้งี้ถือไว้งี้ไว้
ของไก่นะของไก่ ของพี่สตังค์หรือเปล่า
ไปเอาไปฝั่งนู้นไป